ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้บิ๊กนะครับเหมือนเดิมนะครับ เพจจากเพจ Math นายสิบตำรวจ By BIG นะครับวันนี้บิ๊กก็จะมาเฉลยนะครับ ข้อสอบที่ลงไว้ให้ในเพจนะครับ จะเป็นเรื่องดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งสำคัญมากนะฮะในการทำข้อสอบ นายสิบตำรวจนะครับ ทุกปีก็จะมีนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยนะครับ ก่อนจะเข้าโจทย์นะครับ ผมอยากจะบอกสูตร ในการทำ ข้อสอบเรื่องดอกเบี้ยนะฮะ สูตรหรือเทคนิคการทำนะครับ จริงๆแล้วนะฮะ บางสำนักติวเขาก็จะให้มาสูตรเดียวนะฮะแล้วเราไปพลิกแพลงใช้เอง แต่วันนี้ผมมีมาให้3สูตรเลยนะฮะ3สูตรเลย จริงๆก็พลิกแพลงมาจากสูตรเดียวนั่นแหละฮะ แต่ มันจะได้ไม่ต้องทำถึง3ครั้งนะครับ4ครั้ง5ครั้งนะฮะแล้วแต่จำนวนปีนะครับ โอเคนะครับมาดูสูตรกันเลยนะฮะ สูต <coughs> รแรกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยนะฮะ จะได้เป็นดอกเบี้ย นะครับ ดอกเบี้ยเท่ากับ เงินต้นนะครับ เงินต้น คูณอัตรา ดอกเบี้ยนะครับ คูณปี ส่วน100นะครับ นี่คือสูตร แรกนะครับ สูตรแรก นะครับ ที่ใช้ในการหา ปกติก็มีอยู่แล้วนะฮะ ใช้สูตรปกติเขาให้สูตรนี้มาสูตรเดียวนะฮะ แต่ผมพลิกแพลงให้นิดนึงนะครับ สูตรที่2นะครับ เงินต้น เงินรวมเท่ากับเงินต้น นะครับ บวก อันนี้ก็เงินต้นนะครับ คูณดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย คูณปี ส่วน100นะครับ เนี่ย เวลาเขาทำหาดอกเบี้ยนะฮะเราก็จะมีเงินรวม นะครับ ปกติคิดธรรมดาก็ได้ ถ้ามันไม่เยอะนะฮะสมมุตินะครับ สมมุติ ฝากเงินธนาคาร 1,000 บาท นะครับ ดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยร้อยละ5นะครับฝาก1ปี นะครับ ถ้าแบบนี้เราคิดในใจก็ตอบได้ใช่ไหมฮะ ก็ ร้อยละ5ต่อปี 1,000 บาท จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ นะครับ 1,000 100เนี่ยได้5บาท 1,000 ก็ต้องได้50นะครับ ถ้า 1,000 ได้50ก็คือ เนี่ยก็คือดอกเบี้ย50 บาท แต่ถ้าเป็นเงินรวมนะฮะ เราต้องมารวมกับเงินต้นของเรา เงินต้นของเราเท่าไหร่ เงินต้นของเรา 1,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้เป็นเงินรวมเงินต้นมาบวกเข้านะครับ เงินต้นของเรา 1,000 บาท ถ้าบวกกับดอกเบี้ยก็เป็น 1,050 บาท ก็จะเป็นสูตรนี้ แต่ 50 บาทจะเป็นสูตรนี้นะครับ ก็คือเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียว ส่วนเงินรวมก็คือทั้งเงินต้นเอามารวมกับดอกเบี้ยนะครับ สูตรที่ 3สำคัญนะฮะ สำคัญเลย เงิน รวม ทบต้น นะครับ เงินรวมทบต้นคืออะไร เงินรวมทบต้นก็คือสมมุติฝาก 1,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปีเหมือนกัน แต่ครั้งนี้ฝาก 2 ปี นะครับ ฝาก 2 ปี ถ้าฝาก 2 ปี โดยเอาเงินทบต้นเนี่ย <coughs> มาคิดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สมมุติอันนี้ได้ 50 แล้วใช่ไหมปีแรก ก็จะเป็นบวกกับเงินต้นเป็น 1,050 บาท ก็แสดงว่าเงินต้นของเราเนี่ยเป็น 1,050 บาทเอามาแทนนี้อีกอัตราดอกเบี้ย5อีกปีก็เป็นปีต่อปีไปนะฮะคิดเป็นปีต่อปี ก็จะเป็นก็จะได้ทำทั้ง2ครั้งนะครับ ถ้าอัตรา เงินรวมทบต้นนะครับผม ถ้าเป็น 3 ปีล่ะ 4 ปี 5 ปี คุณต้องคิด 4-5 step นะครับ แต่อันนี้ผมรวมมา ให้คิด step เดียวเลยนะครับ เงินต้น นะครับ คูณ 1 บวก อัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ย ส่วน 100 นะครับ ยกกำลังปี นะครับ ก็เหมือนที่ผมได้บอกไปนะฮะ ฝาก 1,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5 ต่อปี ฝากทั้งหมด 3 ปี คุณก็ต้องทำแบบนี้ถึง 3 ครั้ง แต่ถ้าคุณใช้สูตรนี้คุณคิดแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะย่นเวลาลงไปอีกนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ในการทำข้อสอบนะครับ มาข้อแรกกันเลย แล้วเรามาดูว่าแต่ละข้อใช้สูตรไหนกันบ้างนะครับ โอเค มา ข้อแรกนะครับ ถามว่าเงินต้น 1,000 บาท ได้เงินรวมเท่าไหร่ เท่าไหร่ ถ้าฝาก 5 ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 10 โดยไม่คิดดอกทบต้น ไม่คิดทบต้น ไม่คิดทบต้นนะฮะ ก็ใช้สูตร เนี้ย ถ้าใช้สูตรนี้ก็ต้องมาบวกกับเงินต้นอีกเขาบอกว่าได้เงินรวมเท่าใดเท่าไหร่ นะครับ เงินรวม ก็เห็นละ เงินรวมก็เท่ากับเงินต้นบวกด้วยปุ๊บดอกเบี้ย เงินต้นตัวนี้ก็คือดอกเบี้ยนี่เอง นะครับ ตรงนี้ก็คือเงินดอกเบี้ยนี่เองนะครับ เนี่ยตรงวงเล็บเนี่ยก็คือดอกเบี้ยนั่นเองเอามาบวกกับเงินต้นนะครับ เราก็หามาเลยใช้สูตรที่2นะครับใช้สูตรที่2สูตรที่2นะครับ ก็จะได้เงินรวม เท่ากับอะไรครับ เงินต้น <laughs> เงินต้นบวก อะไรล่ะเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย คูณปี ส่วน100นะครับ บางคนเขาก็ ชอบใช้ตัวย่อนะครับตัวย่อบางคนอาจจะจำสูตรย่อมานะครับเงินต้นก็เป็นตอเต่า นะครับอัตราดอกเบี้ยก็เป็นอปีก็เป็นปอย่างนี้นะฮะ แต่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่าจะได้จำได้จะได้มองเห็นเผื่อใครจำไม่ได้นะฮะว่าตอปคืออะไร นะครับ เงินต้นของเราคือเท่าไหร่ 1,000 บาท เงินต้น 1,000 บาทบวกเงินต้นเท่าไหร่ 1,000 คูณอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่อัตราดอกเบี้ยร้อยละ10นะครับร้อยละ10คูณปี กี่ปีฝากกี่ปี5ปีนะฮะ ถ้าเป็นเงินทบต้นคุณคิด5ครั้งเลยนะฮะ5ปีก็5ปี ส่วน100โอเคแล้วก็หามาเลยแล้วก็ตอบ 1,000 บวกกับอะไร0ต่อ0 0ต่อ0 0ต่อ0 500บวก500ก็ตอบ 1,500 บาท ก็คือเงินรวมข้อไหนฮะข้ององูนะครับ 1,500 บาท นะครับจำสูตรไว้ให้ดีจำสูตรไว้ให้ดี โอเค ข้อนี้ง่ายฮะข้อนี้ง่าย มาข้อต่อไป ข้อต่อไปนะฮะ เงินต้น เหมือนเดิม 2,000 บาท ธนาคารได้ดอกร้อยละ12เมื่อครบปี ธนาคารคิดดอกเบี้ยให้แล้วรวมเป็นเงินต้น ธนาคารคิดดอกเบี้ยให้แล้วรวมเป็นเงินต้น รวมเป็นเงินต้นอันนี้คือทบต้นเลยนะฮะ ถ้าฝาก3ปีจะถอนหมด ถ้าฝาก3ปี เมื่อถอนหมดจะได้เงินคืนเท่าไหร่ อันนี้คือทบต้นนะฮะ ธนาคารคิดดอกเบี้ยให้แล้วรวมเป็นเงินต้น ก็คือปีหนึ่งผ่านไปก็รวมเป็นเงินต้นปีที่2ก็คิดดอกเบี้ยในส่วนที่เป็นเงินต้นที่รวมกับดอกเบี้ยปีที่แล้ว นะครับ สูตรเหมือนเดิม นะครับ ถ้าเราใช้สูตรนี้ นะครับถ้าเราใช้สูตรที่2ฝากครบ3ปี เราจะได้ใช้สูตรนี้ถึง3ครั้ง แต่ถ้าเราใช้สูตรนี้ปุ๊บ เราจะได้ใช้เพียงครั้งเดียว นะครับ จำไว้เลย เงินรวมทบต้นเท่ากับเงินต้นคูณปุ๊บปุ๊บปุ๊บสร้างภาพในหัวเขียนออกมาแล้วพยายามจดจำนึกให้มันได้นะครับ ก็ใช้สูตรที่3นะครับข้อนี้ เงินรวมทบต้นนะครับโอเคมาใช้สูตรที่3 3เงินรวม ทบต้น นะครับ เงินรวมทบต้น เท่ากับ เงินต้น คูณ1บวกอัตรา ดอกเบี้ย นะครับส่วน100วงเล็บยกกำลังปี ก็แทนเลยนะฮะ เงินรวมทบต้น ก็คือต้องการอยากได้นะฮะไม่ต้องแทนเงินต้นเท่าไหร่ 2,000 นะครับคูณ1อัตราดอกเบี้ยร้อยละ12เมื่อครบปีส่วน100นะครับยกกำลังปีเท่าไหร่3ปีนะครับ ก็แทนออกมา ปุ๊บปุ๊บ100ก็ เอา100คูณเข้ากับ1เอาอย่างนี้ก็ได้ปุ๊บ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 อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย ถ้าไม่งงก็เอา100คูณเข้ากับ1ก็เป็น100ส่วน100หารก็ได้1อยู่ดีนะฮะ100ส่วน100 100บวกกับ12ก็เป็น112ส่วน100นะครับยกกำลัง3นะครับ เนี่ย112ยกกำลัง3โอ้ตัวเลขเยอะนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมคูณมาแล้วนะครับ112ยกกำลัง3ได้ เท่าไหร่14049นะครับ28ส่วนด้วย10 100ก็10กำลัง2คูณเข้ากับ3นะครับ ก็จะได้ เอา 2,000 คูณเข้าเลย2 2คูณเข้า2ก็6 1เป็น4เป็น5เป็น8เป็นเท่าไหร่เนี่ย2 6 1เป็น5 2 9 8 2 4เป็น8เป็น9เป็น9 2 0เป็น0 2 4เป็น8 2 1เป็น2นะครับ คูณ10ยกกำลัง3ส่วนด้วย10ยกกำลัง6นะครับก็ตัดเลยนี่ละ3ก็เคลื่อนมา3 1 2 3ก็ตอบ นะครับ2809.856นะครับดูช้อยเลยมีไหม28ข้อกอไก่นะครับ2809.86นะเขาปัดสงสัยเขาปัดตรงนี้นะฮะเขาปัด เศษมันมานะครับ ก็เป็นตอบข้อกอไก่นะครับ2809.86นะครับ ถ้าสงสัยนะฮะถ้า inbox เข้ามาถามได้นะฮะที่เพจนี่เลยฮะ Math นายสิบตำรวจ By BIG นะครับ ผมจะอัพเฟซทุกวันนะครับเกี่ยวกับโจทย์นะครับแล้วก็วิดีโอ นะครับ โอเคมาข้อต่อไปเลยนะฮะ ข้อนี้นะครับ กู้ธนาคาร 18,000 บาท ในระยะเวลา120 วันอัตราดอกเบี้ยร้อยละ12ต่อปีธนาคารหักดอกเบี้ยไว้ก่อน จะได้รับเงินจากธนาคารธนาคารจะหักดอกเบี้ยไว้ก่อน ก่อนที่จะได้รับเงินจากธนาคารเท่าไหร่ เขาไม่มีเพียงคำว่าที่ไว้ก่อนจะได้รับเงินจากธนาคารเท่าไหร่ก็คือ เราหาดอกเบี้ยออกมา แล้วเอามาลบ เงิน 18,000 บาท ก็คือเงินที่เราได้รับ นะครับ ดอกเบี้ยสูตรเลย สูตรข้อไหนดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยข้อ สูตรที่1นะครับสูตรที่1ดอกเบี้ยนะครับ ก็หามาเลย แทนสูตรเข้าไปนะฮะ ดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้นคูณอัตรา ดอกเบี้ยคูณปี ส่วน100หรือ บางคนเขาว่าดอ อะไรนะดอเท่ากับ ตอคูณอคูณป โอ้โหใครจะไปจำได้วะตอปก็จำได้เหรอตบ แล้วแต่คนจะจำนะฮะตบส่วนร้อยก็ได้ตอบ ตอบตอบป ตอปตบส่วนร้อยก็ได้นะครับแล้วแต่อย่าจำนะฮะแต่ถ้าอย่างนี้มันจะดูออกมากกว่านะฮะ จำเป็นส่วนย่อถ้าใครชอบแบบไหนก็จำแบบนั้น นะครับผม โอเคมาใช้สูตรแรกกัน อัตราดอกเบี้ยดอกเบี้ย นะครับเท่ากับเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย คูณปีนะครับส่วน100นะครับดอกเบี้ยเท่าไหร่ดอกเบี้ยต้องการหาไม่ต้องไปแทนเงินต้น 18,000 บาท คูณอัตราดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยร้อยละ12ต่อปี ปีกี่ปี120 วัน120 วัน ไม่ต้องคิดเยอะนะครับไม่ต้องคิดเยอะ120 วัน จากปีเนาะอะไรประมาณนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะฮะอุ้ยหลุดครับ ในเวลา120 วันกี่ปี120 วัน1 เดือนมีกี่วันครับ1 เดือนมี30นะครับไม่ต้องไปนับเดือนกุมภาพันธ์หรือเดือนอะไรที่ลงท้ายด้วยคมนะฮะ จะไปเถียงข้อสอบไม่ได้นะฮะ1 เดือนตีไป30 วันเลยนะครับ30 วันหาร120ก็ได้4 เดือน4 เดือนเป็นกี่ปี ปีหนึ่งมีกี่เดือนฮะ ปีหนึ่งมี12 เดือน12ก็4 เดือนเนี่ยอันนี้4 เดือน จะเป็นกี่ปีล่ะก็4หาร12 4 หาร 12 4 ส่วน 12 ปี หรือจะให้อีกก็1 ส่วน 3 ปีนะครับ แต่เราไม่ต้องเอาไว้แค่นี้แหละปุ๊บก็ส่วน100 12 ตัด 12ปุ๊บ4คูณ18 8 4 3 2เป็น7 0 ตัด 0 0 ตัด 0 ตอบ720คือดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ย720เอาดอกเบี้ยเนี่ยไปลบออกจากตัวเนี้ย ดอกเบี้ยไปลบออกจากตัวนี้ได้เท่าไหร่ ละ1,800 18,000 ลบ720นะครับตอบ นี่คือคำตอบแล้วนะ0 2เป็น8 7เท่าไหร่ <coughs> เป็น2นะครับอันนี้ก็เลย7 17280นะครับ17280ตอบเลยข้อไหน17280ข้อคอควายนะครับข้อคอควาย17280ก็ตอบคอควายนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ เห็นไหมฮะ17280นะครับ โอเคมาข้อสุดท้ายนะครับที่จะเฉลยวันนี้ นะครับ ฝากเงินไว้3ปี อัตราดอกเบี้ย10%ได้รับเงินมาทั้งหมด 5,324 บาท โดยคิดดอกเบี้ยทบต้น เอาละสิ โดยคิดดอกเบี้ยทบต้น เงินที่ฝากไว้เป็นเท่าไหร่ นะครับ ใช้สูตรข้อไหน สูตรที่3นะครับสูตรที่3เงินรวมทบต้นนะครับ ถ้าคุณจะใช้สูตรนี้ <coughs> เงินต้นที่ฝากไว้เป็นเท่าไหร่คุณจะใช้สูตรนี้ก็ได้ หรือสูตรนี้ก็ได้นะครับ แต่มันจะหายากไปนิดนึง นะครับ คุณต้องแทนถึง3ครั้ง นะครับหรือแทนดอกเบี้ยเข้าไปก็ได้เนี่ย ไหนล่ะ ปุ๊บ ได้เงินทั้งหมดแทนตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วเอาไปลบออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะหาเงินต้นได้นะครับแต่ เราใช้สูตรที่3เลย นะครับครั้งเดียว จบ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับมา สูตรที่3นะครับ เงินรวมทบต้น เงินรวม ทบต้นนะครับเท่ากับเงินต้น คูณ1บวกอัตรา ดอกเบี้ยนะฮะ ส่วน100ยกกำลังปี นะครับก็แทนเลย เขาต้องการรู้อะไรเงินต้นที่ฝากไว้เป็นเท่าไหร่เขาต้องการรู้ตัวนี้เงินต้นเงินรวมทบต้นเท่าไหร่ได้รับเงินทั้งหมด 5,324 บาทนะครับก็ 5,324 บาทก็แทนลงไปเงินต้นต้องการรู้ นะครับคูณ1อัตราดอกเบี้ย เท่าไหร่ร้อยละ10นะครับร้อยละ10ก็10ส่วน100กี่ปี กี่ปีมันบอกว่ากี่ปี ฝากเงินไว้3ปีก็ยกกำลัง3นะครับก็หาออกมาเลย นะครับเงินต้น ปุ๊บ ติดไว้ก่อนเงินต้น คูณ ปุ๊บ1ปุ๊บปุ๊บอันนี้ก็เป็น10เป็น11ส่วน10นะครับยกกำลัง3นะครับ5 3 2 4นะครับ ก็ <coughs> ยกกำลังเข้าทั้งหมดเลย10ยกกำลัง3 10ยกกำลัง3ก็ กลับหัวกลับหางไป นะครับ10ก็มาคูณ11ก็มาหาร5 3 2 4คูณ10กำลัง3ส่วนด้วย11คูณ11นะ11นะผมแยกอันนี้ผมมีจุดประสงค์นะฮะจะใช้11กำลัง3ก็ได้ นะครับผมมีจุดประสงค์นะฮะ โอเค11เท่าไหร่ได้ 5,324 ก็ตัดเลย11 1มันต้องตัดลงอยู่แล้วเพราะว่ามันมีแต่เลข0เนี่ย11 1เท่าไหร่นะ5 3 4 44ก็ 9 12 11เท่าไหร่ละ92 11 8 88 88 12ลบ8เหลือ4นะครับเหลือ4 11 4ก็เป็น44ปึ๊บ184นะครับ อันนี้ก็ไปตัดอีกหรือจะตั้งหารอย่างนี้ก็ได้นะฮะตั้งหารอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่สะดวก นะครับแล้วแต่สะดวก <coughs> 11ตั้งหารเลย8 4 11อีก นะครับ11เท่าไหร่ได้4 8 4 1 4 44เหลือ4เหลือ4เหลือ44ก็ตัดไปตัวนี้ตัดไป ตัวนี้ก็ตัดไปตัวนี้ก็ตัดไปเหลือ44 11เท่าไหร่ได้44 11 4คือเงินต้นนะฮะ4คูณกับ 1,000 10ยกกำลัง3เนี่ย 1,000 เงินต้นจึงเท่ากับ4คูณ10กำลัง3หรือ 4,000 นั่นเองนะครับ ข้อนี้ตอบ ตอบได้ไหม ตอบ 4,000 นะฮะ คงตอบได้ละมั้งทำให้ดูขนาดนี้ ข้อนี้ตอบ 4,000 นะครับตอบ 4,000 แต่ถ้าเรายังมาแทนสูตรอย่างนี้ก็ได้นะ จริงๆแล้ว เงินรวมเลย ดอกเบี้ย คุณต้องทำตั้ง3ครั้งนะครับ สมมติคุณได้ดอกเบี้ยครั้งที่1มาแล้วปุ๊บคุณก็ต้องเอามาลบออกจากเงินที่ได้รับปุ๊บ แล้วเอามาหาใหม่เอามาหาเงินต้นใหม่ เงินต้นเอามาแทนอีกดอกเบี้ยอีกปุ๊บเอามาลบอีกปุ๊บดอกเบี้ยอีกครั้งที่3ถึงจะเป็นคำตอบนะครับทำถึง3ครั้ง คุณว่าทำครั้งเดียวกับทำ3ครั้งอันไหนมันดีกว่ากัน คุณก็เลือกเอาแล้วกัน นะฮะ หมดแล้วฮะโจทย์ดอกเบี้ยง่ายไหมครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะฝากไว้เท่านี้แหละ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ทัก inbox เข้ามาถามได้เลยนะครับ คณิตไม่ยาก อย่าคิดไปเองนะฮะ ทำแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะ คณิตมันไม่ยากขนาดนั้นนะครับคณิตนายสิบตำรวจมันไม่ยากขนาดนั้น โอเค สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ฮะ สวัสดีครับ